พร้อมยังพร้อมจะฟังยัง พร้อมแล้วฟังเลยค่ะให้นักเรียนบันทึกข้อมูลของเพื่อน เห็นยังไม่ใช่ข้อมูลของตัวเองเสียใจด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ทำก่อน เออ เขาบอกว่าให้นักเรียน เอาข้างหลังฟังด้วยค่ะให้นักเรียนบันทึกข้อมูลของเพื่อนในห้องเรียนสองคนจำนวนสองคน ลงในตารางข้างล่างลงในตารางด้านล่าง ฟังนะ เพื่อนสองคนนั้น เดี๋ยวทำไม่ถูกเพื่อนสองคนนั้นให้หาคนที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นคนที่แตกต่าง ก็ต้องมีหญิงและ ชาย นักเรียนจะหาใครก็ได้ในห้องนี้เดี๋ยวคุณบอสจะให้ลุกขึ้นไปถาม ดูช่องที่หนึ่ง ดูช่องที่หนึ่งอ่ะทุกคนดูในใบงานช่องที่หนึ่งเพศ เพศ คนที่หนึ่งเป็นอย่างไร หญิง ชาย หนึ่งคนหนึ่งตารางนะคนที่หนึ่งอยู่ตารางนี้นะให้ไปเช็คดูเช็คดูว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายที่เราไปสังเกตได้เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลคนที่สองอยู่นี้นักเรียนใส่เลยตารางที่หนึ่งใส่เลขหนึ่งไว้ข้างบนอ่ะเดี๋ยวผมว่าไปเติมในสไลด์ให้ นะคะตารางนี้ใส่ลงไปเลยเลขหนึ่งคนที่หนึ่ง นะคะตารางนี้เลขสองคนที่สอง ครูมดใช้เลขไทยเด็กก็ใส่เลขไทยนะอ่าอันนี้ไปสังเกตคนที่หนึ่งอันนี้ไปสังเกตคนที่สองนะคะคนที่หนึ่งสังเกตอะไรบ้างเพศหญิงหรือชาย อ่าใส่ลงไปเลยหญิงหรือชายใส่ลงไป นะคะต่อไปรูปร่าง รูปร่างเป็นอย่างไร รูปร่างเป็นยังไงคะ ให้ให้สังเกตสี่คนสองกลุ่ม ช่องที่หนึ่งเนี่ยสองคนนะคะตารางที่หนึ่งสองคนตารางที่สองก็สองคน แล้วแต่แต่ให้มีความแตกต่างของข้อมูลที่เราไปไปสังเกตนะไปหาข้อมูลที่จะมาบันทึกสองรูปร่างเป็นอย่างไร สามเชื้อชาติถามเขาเลยเธอเชื้อชาติอะไรโอ้ยเอาอังกฤษเหรอเชื้อชาติ ใช่แล้วต้องดูแล้วก็สถานที่เกิดเกิดที่ไหนจังหวัดอะไร แล้วก็อาหารที่ชอบนะคะชอบอะไรพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วตอนนี้ให้เด็กๆลุกขึ้นไปหาข้อมูลกับเพื่อนในห้องเรียนห้ามเสียงดังอ่า ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง คนเดียวหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยใส่ไปเลยนะหนึ่งคนเนี่ยห้าข้อนะห้ารายการคนที่สองก็อีกห้ารายการคนที่สามก็อีกห้ารายการคนที่สี่ก็อีกห้ารายการ สี่คนถูกต้อง อ้าวลงมือปฏิบัติเดี๋ยวครูมัดจะรอคำตอบ อ่าเดี๋ยวพี่เขาจะจับนะกล้องจะจับว่าน้องๆกำลังทำอะไร เดี๋ยวจะให้เอามานำเสนอหน้าห้องว่านักเรียนได้ข้อมูลอะไรบ้าง ให้ได้สี่คนนะ
รวมกับตัวหนูด้วยไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาข้อมูลตัวเองเขาให้บันทึกข้อมูลของเพื่อนข้อมูลของตนเองไม่เอานะคะเป็นข้อมูลของเพื่อนเท่านั้น ข้อมูลของตัวเองไม่เอานะคะเอาข้อมูลของเพื่อน ข้อมูลตัวเองก็ไปให้คนอื่นไปให้เพื่อนลง สี่คนนะให้ได้สี่คน ตารางที่หนึ่งจะมีสองคน ตารางที่สองจะมีสองคนให้หาคนที่แตกต่างนะ มีใครครบแล้วบ้างมีไหมอ่าไม่เป็นไรไม่มีอ่าทำให้เสร็จทำให้เสร็จ ถามเบาๆลูกถามเบาๆไม่ต้องตะโกนเสียงดัง เออ ท็อป
หมอหนูใส่พยางค์น้อยนะ
ได้ได้ได้ ท็อป กลุ่มนี้ อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังหาข้อมูลนะกำลังหาข้อมูลที่จะบันทึกลงในตารางของตนเอง มีใครได้ครบแล้วสี่คนมีไหมคะ น้องอย่านั่งอยู่กับที่นะน้องต้องไปเอาข้อมูลจากเพื่อน ไปถามเราจะถามคนไหนก็ได้ คนไหนก็ได้นักนักเรียนคนไหนก็ได้ หนึ่งคนนี่ต้องใส่ข้อมูลทั้งห้าเลยนะ อ่ะเป็นไง เสร็จยัง ใครเสร็จแล้วสี่คนใครได้ข้อมูลแล้วตั้งสี่คนมีไหม ยังกำลังหาอยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไรให้เวลาอีกหนึ่งนาทีเสร็จแล้วอ่ะมาดูซิอ่ะมาดูหน่อย
แต่ยังไม่ได้สรุปเลย
อืมเขาให้ใส่สถานที่เกิดที่สถานที่เกิด <coughs> สถานที่เกิดให้ใส่เป็นจังหวัดให้ใส่เป็นจังหวัด คนนี้ใส่เป็นจังหวัดนะคะหัวหินก็ประจวบ ไม่เป็นไรก็ใส่ประจวบประจวบหรือก็ได้ไปอ่าได้ได้ อ้าว หมดเวลา กลับไปนั่งที่ก่อน <coughs> แม้สนุกสนานมากเลยเด็กๆชอบทำงานกลุ่ม เอ่อชอบทำงานที่ได้ไป หาข้อมูลกับเพื่อนๆพร้อมยังพร้อมยัง อ้าวนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใครเสร็จแล้วใครได้ข้อมูลสี่คนแล้ว หนึ่งคนอีกมีไหมได้หนึ่งคนสอง ใครครบแล้วสี่คนสามอ่ะขอดูตัวอย่างสักใบหนึ่งน้องขอดูขอดูอยู่ไหนหยิบมาดู อ่ะโอเค อ้าวตัวอย่างตัวอย่างวางเนาะวางในนี้นะอ่ะ อ้าว ของใครเนี่ย ชื่ออะไรคะเด็กหญิง ทิพากรอ่ะเรามาดูในในผลงานของเพื่อน ดูสักนิดหนึ่งดูคนหนึ่ง เขาบอกว่า <coughs> ช่องแรกตารางแรกนะดูก่อนทุกคนดูเลยตารางแรกเขาไปหาเพื่อนมาสองคน เอ่อลักษณะที่สังเกตเพศ คนที่หนึ่งเป็นหญิงคนที่สองก็หญิงตรงนี้หญิงชายไม่เป็นไรหรอกไม่ว่านะคะแต่จะเป็นหญิงกับชายก็ได้แล้วแต่เราไปสำรวจข้อมูลมารูปร่างเป็นไงอ้วน แล้วเป็นไงอวบเอ๊ยยังไงเนี่ยเชื้อชาติไทยเชื้อชาติไทยสถานที่เกิดกรุงเทพสถานที่เกิดชะอำชะอำอยู่ในจังหวัดอะไรเพชรบุรีอาหารที่ชอบแกงส้มอาหารที่ชอบข้าวผัดอาไปดูด้านนี้มั่งเพศ ชายคนที่หนึ่งชายคนที่สองชายรูปร่างเป็นไงผอมผอมเชื้อชาติไทยไทยสถานที่เกิดปราณบุรีอยู่ที่ไหนครับปราณบุรีเนี่ยประจวบอีกคนหนึ่งราชบุรีอาหารที่ชอบไข่ทอดชะอมว้าวเหมือนคุณแม่มอสเลย อีกคนหนึ่งชอบอะไรไก่นะอ่ะสรุป จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เราไปค้นเอ้ยไปสำรวจมาจะมีความแตกต่างกันนะ วันนี้ ใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้น ไม่ฟังเลยโอ้สนุกสนานกับการเรียนใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้น ฝากไปหาข้อมูลต่อนะแล้ววันอังคารหน้านำมาส่งเดี๋ยวคุณจะสรุปว่าความเหมือนและความแตกต่างเป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วใครมีจะถามคุณครูมีไหมมีคำถามจะถามมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ฝากไว้แค่นี้นะคะให้เรียนมีความสุขทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ